สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Ratchawong นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มานอนป่าอะไรนะครับ จะพาเพื่อนๆกลับไป หาดูหินที่มีเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าผมเอาลงเพจแล้วมีเพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับ วันนี้ก็เลยจะพากลับไป หาดูเจ้าหินสีเขียวนั่นนะครับ แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็มีลุงแล้วก็น้องแล้วก็น้องพังนะครับ มากันสี่คนครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปครับ เพราะว่าลุงนะครับก็เดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไป ตอนนี้นะครับก็เดินมาถึง ลานทานที่ เจอหินแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ายัง อยู่อีกไกลนะครับ ลุงกับน้องนี่ เดินไปล่วงหน้าไปก่อนเลยนะไม่รอเลยนะครับ และผมไม่แน่ใจว่าหินก้อนที่เจอนี่ยังอยู่ที่เดินอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมมา ดับปลาช่วงนั้นนี่จะเป็นช่วง น่าจะเป็นเดือนกรกฎานะครับ หรือว่าสิงหานี่ไม่ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ก็เป็นหน้าฝนอยู่เนาะก็เลยไม่รู้ว่า หินยังอยู่ที่เดิมไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินหากันดูครับ ตอนที่ผมมานะครับ ผมยังเดินตามร่องน้ำได้เลยนะครับ ดูสิ หน้าฝนถ้าจะแรงนะครับ ซอพวก เศษไม้ไผ่อะไรมาติดกันเต็มเลยนะครับ ต้นเต๋าล้มอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับ นี่ครับลงมาเรื่อยๆก็เจอที่มีสีอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนลูกที่เราเจอตอนในคลิปนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนตะไคร่หรือว่าอะไรสักอย่างเกาะนะครับ แต่ถ้าอยู่ในน้ำนี่สีนี่สวยเลย อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับตะไคร่หรืออะไรเกาะสักอย่างเชื้อราหรือเปล่านะครับเกาะอยู่ ไป เราไปอันนั้นต่อ เราเจอกับผลไม้ป่าคล้ายลูกมันคุดเลยนะครับเม็ดด้านใน รสชาติจะเปรี้ยวๆนะครับ แต่ไม่มีลูกที่ รู้สึกว่าไม่มีลูกที่น่ากินได้นะครับเพราะหล่นลงมา พังหมดเลย แล้วก็เน่ามีหนอนด้วยนะครับ ลูกนี้อ่ะ สวยซะหน่อย เปรี้ยว โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ดูลำห้วยสิ ผมคิดว่า ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะครับอยู่ที่เดินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ การพาเพื่อนๆกลับมาครั้งนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับแค่ขอแค่ได้เจอแล้วก็ได้พาเพื่อนๆมาดูว่า มันเป็นหยกหรือเปล่านะครับแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปหากันต่อนะครับ ทุกคนครับเราก็มาถึงคิดว่าน่าจะถึงบริเวณที่เจอหิน ที่เป็นสีเขียวแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าลำลำห้วยนี่มันเปลี่ยนไปนะครับ ดูทรงแล้วเหมือนกับจะเป็นบริเวณตรงนี้แต่ก็ ดูหินแล้วเหมือนกับว่าออกเยอะกว่า ที่ผมเจอตอนตอนหน้าฝนนะครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันครับว่าจะจะได้เจอไหมไป เมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ลุงเราลงไปหาถึงด้านล่างนู้นเลยนะครับ แต่จริงๆผมคิดว่าจุดที่เจออยู่ด้านบนนะครับ แต่ด้วยสภาพลำห้วยมันเปลี่ยนไปนะครับก็เลยทำให้ หาไม่เจอนะครับลุงก็เลยบอกว่าเราลงไปตั้งต้นจากด้านล่างขึ้นมานะครับพวกผมลงไปถึงด้านล่างนะครับก็ได้กินข้าวเที่ยงหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หาขึ้นมาเรื่อยๆเป็นเวลาบ่ายสองกว่าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไปรอบนี้ไปถ้าไม่เจอ หรือว่ายังไงคงต้องเดินทางออกจากป่าไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันจริงๆนะครับ โอเคไปเราค่อยๆหาไปกันต่อ เขาดูแล้วสีเขียวเขียวดีเขาเก็บไปแล้ว
这个都
อืมมีส่วน ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเขียวแล้วเขา แบกไปก็จบ แต่ถ้าเขาไม่แบกน้ำก็น่าจะฟักไปแล้วล่ะ
你什么他们在玩，就就错。
เจอแล้วเหรอ ตรงนี้แล้วเหรอ ตอนนี้ก็หอถึงการจะลุกตรงแล้วเหรอ
这个挺好嘛有，那到别人家嘛找哈弄着哎，我这去不去那个呃，我们这过去哈了哈，哦，搞开了哎，这边还不对。
ตอนนี้นะครับก็ไป หามาถึงทางที่จะ แยกขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็ไปรอบนี้ก็ไม่เจอนะครับต้อง ขอโทษเพื่อนๆและขออภัยทุกๆคนที่ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า หน้าฝนน่าจะไปกับหน้าฝนถ้าไม่งั้นก็อาจจะมีคนอื่นเขาแบกไปแล้วนะครับพอไปถึงพื้นที่ที่ผม เจอนั้นไม่มีแล้วนะครับ ผมไม่ได้บอกพื้นที่ตรงที่เจอให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ หินก้อนนั้นก็จะเป็นคล้ายๆวงรีนะครับด้านใต้ก็จะนูนๆอย่างนี้นะครับ คล้ายๆออกเป็นตัว ยู นะครับส่วนด้านบนก็จะเรียบๆไม่ค่อยนูนเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าถ้าเกิดว่ามีโอกาสหน้าฝนนี้ก็อาจจะมาเดินใหม่ดูซิว่าจะเจอไหมนะครับ โอเคครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย